ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการพี่ใบทองนะครับ ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับผม ก็เริ่มกินอาหารได้นะครับ วันนี้นะครับ กินอาหารได้คล่องอยู่นะครับ ผอมลงเยอะเลยนะครับผม ผอมลงเยอะเลยนะครับ ดูเห็นเหลี่ยมเลยนะครับผม เห็นเหลี่ยมนะครับ ดูนะครับ ผอมลงเยอะเลยนะครับ ก็พามาอาบน้ำแล้วก็มาผูกไว้ในโรงนะครับผม เดี๋ยวฝนจะตก ฝนจะตกมาอีกนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับผม ก็ตัดต้นโพนะครับมาให้นะครับ ต้นโพแล้วก็ต้นไม้ใบข่อยนะครับ มาให้เขากิน งดกินสับปะรดก่อนนะครับ ต้นสับปะรดนะครับ จนกว่าเขาจะหายดีเป็นปกตินะครับผม ก็เลยวันนี้มาอัปเดตนะครับ ก็ผอมขึ้นนะครับ ส่วนอ้วนนะครับ อ้วนใสเรียบเลยนะครับ นี่ก็ตัดหญ้านะครับ ให้เขากินหญ้าก่อนนะครับ หญ้านี้ก็เป็นหญ้าที่เป็นหญ้าแข็งๆ นะครับ เป็นหญ้าแก่ๆ หน่อยนะครับผม เพราะว่าตัดหญ้าอ่อนให้เขากินยังไม่ได้นะครับ ต้องเน้นหญ้าแก่ๆ ก่อนนะครับ เขาก็เลือกกิน แล้วก็แก้มนะครับ แก้มก็จะมีแผลนะครับ อันนี้ก็นอนถนัดฝั่งเดียว อันนี้ก็ทายาอยู่นะครับผม ทายาอยู่ ก็เริ่มหายดีแล้วนะครับผม เริ่มกินอาหารได้นะครับ กินอาหารได้ แล้วก็ถ่ายก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่นะครับผม ถ่ายก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่ ก็ยังมีพยาธินะครับผม ถ่ายยาพยาธินะครับ ถ่ายพยาธิให้นะครับ ให้เขากินยาถ่ายพยาธินะครับผม กิน ออมทองก็กินเช่นกันนะครับผม วันนี้ก็ตัดหญ้ามาให้เขานะครับผม ตัดหญ้ามาให้นะครับ พี่ใบทองก็กินเนิบๆ หน่อยนะครับผม กินเนิบๆ กินเรื่อยๆ นะครับ ก็ดูแลเขานะครับ เอามาผูกไว้ในโรงนี่ก็ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากฝนตกทุกวันเลยนะครับ ก็สงสารเขาเช่นกันนะครับ เพราะว่าช้างทุกเชือกนะครับ ตากฝนนะครับ ยืนตากฝนนะครับ เมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่จะหายฝนตกนะครับ ก็อยากให้ฝนตก หยุดฝนตกนะครับผม เพราะว่าน้องช้างนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ บางเชือกก็ไม่ได้นอนเลยนะครับผม ก็สงสารแต่ละเชือกนะครับ แล้วก็แฉะเฉอะแฉะนะครับ นี่ก็มาให้เขาอยู่ในโรงให้เขาได้กินอาหาร แล้วก็กินหญ้าอย่างสะอาดนะครับผม มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวฝนก็ตกอีกแล้วนะครับ มา3 อาทิตย์แล้วนะครับผม ก็จะเป็นเดือนแหละครับผมดูแล้วนะครับ ติดต่อกันทุกวันเลยนะครับผม ติดต่อ พี่ใบทองก็ผอมลงเลยนะครับผมผอมลงผอมลง ผอมลงเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผอม นะครับ ก็อยู่ในช่วง กินฟื้นฟูร่างกายนะครับผม อยู่ในช่วงกินฟื้นฟูร่างกายนะครับ ต้องการอาหารเยอะนะครับผมตอนนี้นะครับ ต้องให้เขากินพวกหญ้านะครับ พวกหญ้าไปก่อนนะครับ อาหารที่ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ใบไม้เปลือกไม้ไปก่อนนะครับผม ส่วนต้นสับปะรดนะครับ ผมยัง ไม่ให้กินนะครับผม ยังไม่ได้ให้กินนะครับ ต้นสับปะรดนะครับผม ให้เขากินหญ้าก่อนนะครับผม นี่อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายนะครับ ให้เขาได้ กินนะครับ อยู่ในโรงนะครับ เพราะว่าถ้าเปียกฝนนะครับ เขาก็จะมีอากาศที่เย็นนะครับ เวลาเขาถ่ายท้องนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ เขาอากาศจะเย็นนะครับ ตัวเขาก็จะเย็นและนี้ก็จะทำให้เขาโทรมนะครับ จะทำให้เขาโทรมอ่อนเพลียนะครับ เพราะว่าถ่ายท้องนะครับผม ข้างในนะครับ เป็นข้างในด้วยนะครับผม ก็ดูแลเขาให้อย่างเต็มที่นะครับผมดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับที่ ส่งก็มอบให้พี่ใบทองนะครับ ทุกๆกำลังใจที่คอมเมนต์นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม ให้พี่ใบทองนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ผมก็ สัญญานะครับว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับผม ให้มีชีวิตที่ดีให้สุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะครับผม เฮงๆรวยๆนะครับ บารมีช้างพลายปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ นี่ก็มาดูพี่น้องออมทองนะครับ น้องออมทอง นี่ก็ไม่มียุบเลยนะครับ ผมกิน อันนี้ก็เป็นหอบที่2แล้วนะครับผม หอบที่2แล้วนะครับ วันนี้กินเยอะนะครับ ถ้ากินอยู่ในปูนนะครับ ก็อยากกินได้เยอะ เพราะว่าถ้าอยู่ติดดิน เพราะว่าแฉะนะครับ หน้าฝนนะครับผม เขาก็ค่อนข้างที่จะกินไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ อาหารนะครับ อย่างนี้เขาก็กินได้เยอะนะครับ ก็งดออกไปข้างนอกนะครับ งดพาน้องช้างไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ต้องไปหาตัดหญ้านะครับ ไปหาตัดหญ้าหาอาหารมาให้เขานะครับ อ้วนก็กินเต็มที่นะครับ อ้วนไม่มีการสะเทือนเลยนะครับผม ไม่มีการว่าวันไหนไม่อิ่มนะครับผม กินได้สบายใจเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝนจะตกมาอีกแล้วนะครับผม มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอให้โชคดีมีสุขนะครับ สวัสดีครับผม